ฝากประชาสัมพันธ์กันเพิ่มเติมนะคะ จากทางธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.ในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนด้วยการใช้แอปพลิเคชันอย่าง GHB ALL ค่ะ ถือว่าเป็นการตอบโจทย์สำหรับสมัยนี้ที่เราจะต้องมีการเว้นระยะห่างทางสังคมให้มากขึ้น ซึ่งธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็เลยเดินหน้าพัฒนาบริการด้านดิจิทัล เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้าในยุค New Normal ที่ต้องการออมเงิน ด้วยการซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดพิมานมาศหน่วยละ 50,000 บาท ซึ่งการซื้อสลากใหม่เป็นครั้งแรกเปิดบัญชีสลากและบัญชีเงินฝากออมทรัพย์สำหรับเป็นบัญชีคู่โอน พร้อมลงทะเบียนสมัครแอปพลิเคชัน GHB ALL ได้เลย โดยมีการผูกไว้กับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ก่อน หรือว่าลูกค้าเดิมที่ต้องการจะซื้อสลากออมทรัพย์ ธอส.ดิจิทัลเพิ่มก็สามารถที่จะซื้อได้ด้วยตนเองง่ายๆ ผ่านทางแอปพลิเคชัน GHB ALL ตั้งแต่อังคารที่ 18 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าไปได้ที่แอปพลิเคชัน GHB ALL แล้วไปเลือกเมนูสลากออมทรัพย์ ธอส.เพื่อซื้อสลากออมทรัพย์ ธอส.ดิจิทัลได้ตามจำนวนหน่วยที่ต้องการ แล้วพอศึกษาเงื่อนไขข้อตกลง และกดยืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะถือว่าเราทำรายการสำเร็จ ระบบก็จะมีการส่งใบสลากที่มีการระบุข้อมูลสำคัญ เช่นเดียวกันกับสลากที่ซื้อในสาขาของธนาคาร อาทิเลขที่สลากนามผู้ฝากและจำนวนหน่วย ให้กับผู้ซื้อทางอีเมลที่ได้แจ้งไว้ต่อไปค่ะสำหรับสลากออมทรัพย์ ธอส.ชุดพิมานมาศเปิดจำหน่าย 10 หมวด หมวดละ 100,000 หน่วย เมื่อฝากครบ 3 ปีจะได้รับผลตอบแทนร้อยละ 0.9 ต่อปี ลุ้นรางวัล 2 ต่อ คือต่อที่ 1 มูลค่า 50,000 บาท หมวดละ 10 รางวัลทุกเดือนรวม 36 งวด ต่อที่ 2 ค่ะ รางวัลแจ็คพอตเลยมูลค่า 500,000 บาท หมวดละ 2 รางวัลทุกไตรมาส สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ call center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 หรือที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และที่ www.ghbank.co.th ค่ะ